เรียกร้องอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากว่าเนื่องจากความแออัดแล้วตอนหลังปัจจุบันเรามีนักโทษและรวมผู้กักขังด้วยเนี่ยนับวันนี้ก็สามแสนกว่าจริงๆราชทัณฑ์เราอยู่ได้สักสองแสนนิดๆเราเสนอดีแต่เราไม่ค่อยปฏิบัติแต่ประเทศอื่นปฏิบัติไปหมดแล้ว <laughs> ปีที่แล้วเราเสนอว่าควรจะมีเรือนจำสำหรับนักโทษ คณะทำงานของกิจการยุติธรรมเนี่ยก็บอกว่า หลักก็คืออยู่ที่ราชทัณฑ์ก็คือ หนึ่ง ความแออัดของผู้ต้องราชทัณฑ์ แล้วก็รวมถึงการปฏิบัติต่างๆบางส่วนเนื่องจากความแออัด เราก็เลย มี แนวความคิด อีกอันหนึ่งก็คือเราก็ มองว่า มีการเรียกร้องอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากว่า เนื่องจากความแออัดแล้วตอนหลัง ปัจจุบันเรามีนักโทษและรวมผู้กักขังด้วยเนี่ย นับวันนี้ก็สามแสนกว่า จริงๆราชทัณฑ์เราอยู่ได้สักสองแสนนิดๆนะมันก็จะเกินไปแสนหนึ่ง และที่สำคัญก็คือ นักโทษระหว่าง มีถึงหกหมื่นที่ศาลไม่ให้ประกันซึ่งเหตุที่ศาลไม่ให้ประกันส่วนใหญ่เป็นยาเสพติดศาลก็มีความกังวล แล้วก็ถ้าให้ประกันอาจจะ เกิดความรู้สึกใหม่ขึ้นมาด้วย ผม ก็ เรากับท่านปลัดก็คิดกันทุกทางว่าจะทำแต่ยังไงก็ตาม ถ้าการจะของงบประมาณก็ได้ปีละเรือนจำ <laughs> มากกว่าหนึ่งเรือนจำก็ยากพอปีละหนึ่งเรือนจำ ไอ้เรือนจำที่มีหลักร้อยปีมันก็มีเยอะขึ้น กว่าจะครบ ไอ้มันก็จะร้อยไปไกลๆละ แล้วก็สภาพที่แย่ที่สุดของ เรือนจำก็คือที่พักของ เอ่อ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือบางในกรุงเทพในกรุงเทพที่ถ้าพิเศษกรุงเทพนี่ก็ โหดร้ายเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นที่มา ดังนั้นแล้วประการสำคัญก็คือ เอ่อเราได้รับงบประมาณการสร้าง โรงพยาบาล ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านซึ่งจะเสร็จในปีหน้า ซึ่งถ้าโครงสร้างเสร็จ ความพร้อมต่างๆยังไม่มีแล้วและเวลา ปีหนึ่งมันเร็วมากนะครับ ก็เลยเป็น ที่มาของ เอ๊ะจะทำอย่างไรเพราะว่าเนื่องจากในปีนี้เราเป็นประธานการออกแบบเรือนจำ ของอาเซียน และก็ประเทศต่างๆแล้วผมไปดูว่าเราประชุมการออกแบบ มาเป็นครั้งที่เก้า ทุกครั้งเราเสนอดีแต่เราไม่ค่อยปฏิบัติแต่ประเทศอื่นปฏิบัติไปหมดแล้ว <laughs> ปีที่แล้วเราเสนอว่าควรจะมีเรือนจำ สำหรับนักโทษจิตเวช เราก็ยังทำไม่ได้แต่ประเทศที่ที่มาประชุมกับเราเขาไปทำไปทำเนื่องจากเขาเขามีความพร้อม ดังนั้นผมจึง คิดขึ้นมาว่าถ้าเราเห็นภาพถ้าทำเรือนจำทั้งหมดมันจะใหญ่ มันจะมากเกินไปมันหนึ่งร้อยสี่สิบสามแห่ง จึงคิดว่า แรง บันดาลใจอันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆท่านปลัดบอกว่าไฟไหม้คลองเปรมโทรมากลางคืนฝนตกเลยผมก็มาท่านปลัดก็เปียกมาเลยแล้วไปเดินไปที่คลองเปรม ก็เกิดความรู้สึกว่าโอ้ข้างหลัง มันมีชาวบ้านอยู่แล้วมันตรงนี้มันเมืองแล้วเมืองหลวงด้วยที่ดินน่าจะแพงอันนี้ก็อยากจะเรียน ซึ่ง จึงเป็นที่มา ของ คำสั่งก็คือหนึ่งเรา เป้าหมายเราจะยกมาตรฐาน เรือนจำ ให้ได้มาตรฐานของเรื่องการก่อสร้าง รวมถึงการใช้ประโยชน์ของที่ราชพัสดุนะครับ การประชุมก็กลับเรียน ท่านอาจารย์นะไม่มีธงนะไม่มีธงแล้วก็มี ผู้แทนจาก เนี่ยเดี๋ยวผู้แทนจากคลองเปรมมาอยู่เนี่ยทางสถานหญิง โรงพยาบาล <laughs> อะไรอยู่ไม่มีธงนะไม่มีธงแล้วก็มีก็จะเกิดประโยชน์ให้ดีที่สุด คือส่วนตัวส่วนตัวเองฝัน มีอยู่วันหนึ่งไป กรมคุ้มครองสิทธิ์เชิญไปเรื่องคุ้มครองพยาน โดยให้ทหารอากาศฝึกทหารอากาศโชว์โรงพยาบาลทหารอากาศอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ตำรวจก็มีโรงพยาบาลตำรวจ <laughs> ทหารก็มีโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วมีโรงพยาบาลเยอะแต่กระทรวงยุติธรรม นะเราไม่มีโรงพยาบาลแล้วโดยโดยเฉพาะผู้ต้องราชทัณฑ์เนี่ย เข้า ประมาณสองแสนกว่าออกสามแสนกว่าแล้วก็ครอบครัว โดยเฉพาะ